อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จมาดูการแข่งขันตะกร้อทีมสุวรรณภูมิครับนี่ ฝั่งนี้เป็นแชมป์ไปแล้วหนึ่งสมัยครับมาดูสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่มาแล้วครับ มามาดูทีมคู่ต่อไปครับ จะโหดสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนครับมาดูการเสิร์ฟของพี่สุทินหมายเลขเก้าทีมสุวรรณภูมิเนี่ย เอาแล้วครับลงไปแทนทีมเมื่อสักครู่แพ้ไป พร้อมกรรมการพร้อม กล้องพร้อม นักกีฬาพร้อมนี่ครับศูนย์ศูนย์นี่โหส่วน โอ้โหส่วนลูกนี้สวยครับ นี่ครับทีมเชียร์อยู่ในเต็นท์ก็มีนะครับหลายท่านอ่ามา
พร้อมยัง
พร้อม
กรรมการพร้อมนะ
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ กรรมการอารมณ์ดีวันนี้อ่าครับ
มั่นใจเอามั่นใจ
เดี๋ยวทันครับถ่ายทัน
เอาสองศูนย์จ้า สองศูนย์นะครับ ทันไม่ทันจ้า เอาที่ละหาเย็นๆนะ หนึ่งสองเดี๋ยวร้อย คำลาบนะ คำลาบนะ เอา เอาเรื่องสามหนึ่ง สองสาม พร้อมยัง
ออกลงครับ อยู่ลึกไปนิดหนึ่งครับ ถอยหลังไม่ทัน อุ้ยโอ้
ตรงตัวค่อยเอา
เจอของหนักระหว่างนี้จบ
โอ้ย
สามห้า
เกือบไม่ทัน
ที่นี่กับว่าดีเด้
อ้าว
ที่นี่สเปะสปะ
ช่วงนั้นนี่ สามห้าเอาลงมา มากำลังหน้าอยู่หน้าขวางอยู่
ไว้นี่นะ
สามห้า ไปจะไปบุรีด้านโน้นนะฮะด้านล่างนะฮะ
บุรีด้านใต้ลม
ใต้ลมนะ สามไป โอ้ยมันขึ้นนะหกสามปาดบอกแล้วเนี่ยบอกผมบอกแล้วว่าส่งให้เล่าหันบ่
รอสุดในสนาม
เสียด
เห็นนะ จำริบทุกดอกแหละ
รอที่สุดใน
เออกับผู้ใดส่งอะไรผู้ใดส่งให้เราส่งใส่หัวเด้อส่งใส่ตีนเราเด้อ
ทีมสุวรรณภูมิแล้ว วันนี้
อันตีนเราจำกว่านี้
นี่เป็นเสือเป็นเสือดำไปแล้วครับ
หกต่อสาม เอาเร็วเอาเร็วเขา เร็วเขาเร็วเขาเนี่ยเสือแดงเร็วเขา
ำมาแล้วเสือแดงมาเขาทีมกันไหนนี่
มามามา มาเนี่ยสองคนละเฮ้า
มาแล้วอีกที
ไอ้นี่ถามเจ้า
โอ้โหเรียบร้อยครับ
สี่หก เดี๋ยวเขามาอีกทีนึง
เอาแล้วเสื้อแดงมาอีกหนึ่งขั้นแล้วครับ
เออมันเลี่ยมตา
เลี่ยมภาษาอย่างว่ากึ่งกึ่งสเปนบ่วะ มันจะค่อนๆไปทางสเปนนะเมื่อกี้เนี่ยมันเลี่ยมตา
มันเลี่ยมตา
ภาษาสเปน
สเปนนะฮะ
ของผมชาวบ้านผมเรียกภาษาฝรั่งเศสครับ
สี่หก ฝรั่งฝรั่งเศส
อุ้ยอุ้ยไม่อยู่โอ้ไม่ได้ครับหมายเลขเก้าครับ
เจ้าอยู่นี่กับสเปนสปาที่ไหนล่ะ เจ้ามาบ่ถือ
มันเลยห้ากันโยงนะครับลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งสวรรค์
ออกครับออก ออกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่
เก้าเท่ากันนะจ๊ะ โน เขาที่แล้ว ต้นซี่
หัวแล้ว
แล้วเขาต้นซี่ เก้าเท่ากัน ดูออกศูนย์สี่ไอ้ศูนย์เก้า ผมว่าธรรมดาเนี่ย เอาแล้วเต็มเลยอ่านั่น ศูนย์ศูนย์
มีดีที่สุดอ่ะ สาม เอ็ม เบอร์ L สองร้อย
ศูนย์เท่ากันนะฮะ
ประมาณสองร้อยแปดสิบบาท
ไอ้ระวังระวัง
ตัวหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
เอามาใส่สองข้างในคุ้มมากๆ
ศู นย์
สาม เอ็ม มันเป็น สาม เอ็ม ดอกตัว ตัว F แม่ให้ตัว F มันคือว่า
หนึ่งหนึ่งโอ้
<laughs>
หนึ่งเท่ากันว่าสูสีขนาดนั้นคุณนี่ไหม
เออคู่นี้ดูเดือดเลือดพล่านครับกรรมการก็สุดยอดเลย
โอ้คุณนี่ดูเดือดนะฮะ คุณตลบอบอวนนะครับ
มีภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปน มีหลายภาษาครับ
หยอดจ้าหยอดอ่าได้
ออก
สอง
คือคอ สองข้าง
อยู่ขอลั่น โอ้เวทละเมา สองหนึ่ง
ไอ้พวกนี้ไม่ผ่าน กูลองดูทุกอย่างแล้ว สู้ สาม เอ็ม ไม่ได้แบบพวกมักยิงไส้น่ะ ตัวบักยิงไส้น่ะ
ใจเย็นๆ ไว้ก่อนนวลน้อง
เฮ้ย
โอ้ยลูกยังวะ
ลูกตายังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
สามต่อหนึ่งสามหนึ่ง
<laughs> บัง ไปเรียกบังมุมบังมุม
ดึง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 พร้อมไหมพร้อมไหมเออคึกคักขนาดเลยวะ สามหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเด็กด้วย
เก็บ
เจ็บเด็กเจ็บเด็ก
โอ้ยประจักษ์ชัยเอ้ยลูกนี่ไปแล้ว สองสาม
ลุยไปสร้างน้ำมาเลยมาจากเชียงใหม่อ่ะ ลุยบ้างพี่กัน
เอาอีกครับ สองสาม
มาหามือยกมือหยังเขากันไปไปรัวเล่นเด้อเขาว่ายกเด้
เอามาเคลียร์ครับมือยกก่อนป๋าสวัสดีครับป๋า
หาเสียมือยกมือหยังเขา
มาไม่มาสวงไปทางไหนเอ้ยดีเว้ย
มาเลยเล่นสอง
โอ้สวย
เออ
โอ้โอ้ยังก็ยังอยู่ ออก
เล่นสองเลยลูกเอ้ยเจ้าอย่าไปมัว เล่นสองครับเล่นสอง ไหนมียังมากินมายัง เกือบแล้ว มาจึงมือ
แต้มเดียวเกมทางนี้ได้ครับ
แต้มเดียวไหม โอ้ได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 ้ โอ้ยมาได้คิวหลังเนี่ยคิวหลังคิวหลัง
อยู่ไม่อยู่อยู่แล้วไปอยู่แล้วไปยังอยู่เอ้ย
ไหนว่าเรื่องใหม่
สามต่อสี่
บอกนักบินเนาะ
เอา
โอ้เรียบร้อย
แดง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 
เอาแล้วสนุกแล้วงานนี้
ศูนย์ศูนย์
ทีมเจ้าบ่
แมน
เจ้าไปเลยเต่าทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเสร็จหลังเสร็จหลังเสร็จ
เอาไปยุงเขายัง
กรรมการคือเสีย
โอ้ยกรรมการคือโหดไล่แล้ววะ
ถือไว้ยี่สิบนะครับ ศูนย์ศูนย์ เร็ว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 
โอ้เรียบร้อย เอาลงครับ
หนึ่งศูนย์ มันเดียวมันเดียว แต้มเดียวเกมนะจ๊ะ ตามมาให้หนึ่งหนึ่งไปศูนย์ศูนย์ตั้ง หนึ่งศูนย์
ออก
หนึ่งหนึ่ง
เต่าทองเตรียมตัวมาเลย
เตรียมตัวเตรียมตัวเฮ้า
ปาไก่รัดเจ้ามาเลย
ตาพร้อมหรือยัง
ไปเลยเจ้าลูกพี่อย่าไปเลย
เต่าทองมา
เอาสูงดงดง
เต่าทองมาจากไหนครับ สบาย สบาย
เกมต่อไปเต่าทอง
เรียบร้อย โอเคชนะไปเรียบร้อยครับ อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งเป็นแชมป์ไปครับ
นี่ละเสียสีคือกันน่ะไป
ฝั่งนี้ก็สละแชมป์ไปนี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ